ศพของทหารกล้าทั้งเก้านายจากกรณีเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอว์กตกที่มีพลตรีตะวันเรืองศรีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้าร่วมคณะด้วยนั้นยังไม่ทันได้ประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งก็มีกำหนดการในวันพรุ่งนี้ก็เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำอีกจนได้หลังเฮลิคอปเตอร์แบบเบลสองหนึ่งสองของกองทัพบกซึ่งนำเครื่องมาบำรุงรักษาที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์และกำลังบินกลับไปเพื่อปฏิบัติภารกิจลำเลียงศพเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอว์กอีกครั้งตกลงในพื้นที่อุทยานแก่งกระจานซ้ำอีกครั้งเที่ยวนี้มีทหารกล้าสังเวยไปอีกสามศพบาดเจ็บหนึ่งรายเกิดคำถามขึ้นมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับทหารไทยเกิดอะไรขึ้นกับภารกิจแก่งกระจานเที่ยวนี้กันแน่ที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ที่ถือว่าทรงประสิทธิภาพถึงสามลำตกลงและมีผู้เสียชีวิตในห้วงแค่เก้าวันถึงสิบเจ็ดรายเป็นคำถามท่ามกลางน้ำตาของญาติมิตรของทหารกล้าที่เสียสละชีพเพื่อภารกิจทางทหารรวมทั้งเหยี่ยวข่าวหนึ่งเดียวที่มาสังเวยชีวิตกับกล้องคู่ชีพในครั้งนี้สองลำแรกคาดการว่าสาเหตุเกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายจนกระทั่งเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำไม่สามารถผงกหัวจากหลุมดำกลางหุบเหวป่าแก่งกระจานที่ว่ากันว่ามีอาถรรพ์อันน่าสะพรึงกลัวมากมายแอบซ่อนอยู่กลายเป็นที่มาของคำร่ำลือว่าป่านี้เฮี้ยนจริงแต่เฮลิคอปเตอร์ลำที่สามเบลสองหนึ่งสองนั้นหากเป็นเพราะเครื่องยนต์ขัดข้องตามคำกล่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็แสดงว่ายุทโธปกรณ์ของกองทัพจะต้องมีการตรวจสอบและซ่อมบำรุงกันอย่างขนานใหญ่แน่เพราะเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่ทั้งทหารในกรมกองเองและประชาชนจะต้องตั้งข้อสงสัยอย่างแน่นอนรวมไปถึงการจัดซื้อจัดจ้างด้วยว่าเป็นอย่างไรแต่อีกเหตุผลหนึ่งอย่างที่ไม่อาจมองข้ามไปได้ก็คือภารกิจในการจัดการชนกลุ่มน้อยที่รุกล้ำชายแดนไทยของกองกำลังสุรศรีที่กำกับดูแลชายแดนไทยด้านจังหวัดกาญจนบุรีบนเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งว่ากันว่ามีอิทธิพลและอาวุธที่ทันสมัยในมือไว้ต่อกรกับทางการไทยและพม่าอีกด้วยดังนั้นกระแสการก่อวินาศกรรมและซุ่มยิงก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวที่สุดของโศกนาฏกรรมเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตกทั้งสามลำณสุสานแก่งกระจานแก่งนี้คงต้องขอไว้อาลัยแก่ทหารกล้าทั้งสิบหกนายและช่างภาพอีกหนึ่งรายที่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดไม่หวั่นแม้ตัวจะตายจารึกชื่อไว้ในผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของเมืองไทยแห่งนี้เป็นประวัติศาสตร์โศกนาฏกรรมของทหารกล้าอีกครั้งหนึ่งที่ยากจะลืมเลือน